สามสิ่งที่คุณจะได้จากคลิปนี้ก็คือ หนึ่ง วาดยังไงให้ผู้ชายออกมาหน้าหวานน่ารัก สอง แววตาหวานใสสไตล์เคะหวานหวาน สาม ตัดเส้นยังไงให้ดูเป็นสไตล์อนิเมะ นิ้งก็หวังว่าชาวเบเทอร์จะได้ทั้งความรู้และความรู้สึกดีๆจากคลิปนี้นะคะ ไหนไหนไหนใครเป็นสาววายบ้าง นิ้งคนหนึ่งขอแสดงตัวหน่อยค่ะ นิยายเอ่ย comic เอ่ยมังงะ มันฮาวาเอ่ยเต็มบ้านเต็มตู้ไปหมดพออ่านอะไรแบบนี้เยอะ เราที่ชอบวาดรูปก็อยากจะวาดอยากจะเป็นฝ่ายผลิตอะไรที่มันนุบนิบหัวใจแบบนี้ออกมาบ้าง วันนี้นิ้งก็เลยจะมาพาทุกคนวาดเคะกันค่ะ เคะเนี่ยมาจากคำว่าอุเคะที่แปลว่าถูกโจมตี ถ้าภาษาแบบที่เราเราเข้าใจกันดีก็คือฝ่ายลับนั่นแหละ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีเคะในอุดมคติที่ต่างกันออกไปเนาะ แต่คลิปเนี้ยนิ้งจะมาสอนวาดเคะแบบหนุ่มหน้าหวานน้ำตาลเรียกไอ้เต้าก่อน เคะหน้าหวานหวานในที่นี้ก็คือหวานแบบผู้หญิงเนาะ แล้วทีเนี้ยชาวเบเทอร์รู้ไหมคะว่าอะไรคือจุดหลักๆที่เห็นแค่หน้าก็รู้แล้วว่านี่แหละวาดผู้หญิง นี่แหละวาดผู้ชาย รู้ไหมเอ่ยโครงหน้านั่นเองค่ะ คือตอนวาดผู้ชายอ่ะ เราจะวาดแก้มไม่เยอะ แต่วาดกรามให้ชัด สลับกับผู้หญิงเนาะที่จะวาดให้ดูมีแก้ม กรามเรียว พอเอาไปวาดน้องเคะเราก็วาดให้เห็นกรามไม่ชัดมาก แต่ว่ามีแก้มเยอะขึ้นมานิดนึง ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเน้นที่กรามเยอะมาก ก็จะได้โครงหน้าเรียวๆสวยๆแบบนี้มาแล้ว หลังจากเนี้ยชาวเบเทอร์ก็เอาไปเติมรายละเอียดตาม type ที่ชอบได้เลย อย่างนิ้งเนี่ยเมื่อก่อนก็ชอบน้องเคะสายหวานนุ่มนิ่มน่ารักนิดนึง ก็จะวาดให้น้องดูออกมาเป็นผู้ชายหวานๆไปเลย ถือสตรอเบอรี่ไปด้วยเพิ่มความหวาน แล้วก็การวาดผู้ชายแต่ละ type เนี่ยเขาจะมีรายละเอียดที่แยกไปอีก เช่น ถ้าอยากได้ type ดุหล่อเท่ก็จะเน้นการวาดที่ตรงนั้น อยากได้แบบเงียบขรึมหล่อเหลาก็จะลองเติมลองเน้นที่ตรงนี้ ทุกๆบุคลิกจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปค่ะ ใครที่จับรายละเอียดตรงนี้ไม่ออก แต่อยากรู้มากอยากวาดผู้ชายให้หล่อๆเร็วๆนี้ครูนิ้งก็จะมีคอร์สวาดรูปและลงสีผู้ชายวาดยังไงให้ออกมาหล่อใจละลาย ตอนเดือนมีนาคมด้วยช่วงปิดเทอมพอดีเลย ซึ่งตอนนี้ก็มีราคา Super Early Bird อยู่ด้วย รีบทักหาแอดเหมียวที่ คิว อาร์ Code นี้ก่อนหมดโปรนะ หรือระหว่างช่วงนี้ใครชอบหนุ่มเคะสายหวานอยู่แล้วก็อาจจะชอบคอร์สนี้ก็ได้นะ ปั้นขนมที่ดีสุด cute เอามาประดับประดาหนุ่มเคะของเราให้มดเรียกพี่ไปเลย สอนโดยครูดีม ครูดีมมีตัวอย่างฟรีคอร์สนี้ให้ดูก่อนตัดสินใจด้วยนะคะ โปรจำนวนจำกัดเดือนนี้ถามแอดได้ที่ LINE คิว อาร์ Code ที่ขึ้นภาพเลยนะ เอาล่ะ นอกจากโครงหน้าที่พอจะช่วยแยกความหล่อเท่ความสวยความน่ารักได้แล้ว ก็จะมีส่วนหลักๆอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยแยกความเคะความเมะได้ บางครั้งนะในมังงะการ์ตูนในมันฮาวา เห็นแค่ส่วนนี้ส่วนเดียวก็คือแยกออกเลยว่า น้องคนนี้เคะแน่นอน พี่คนนี้เมะหืมแน่นอน พอจะเดาออกไหมคะว่าส่วนไหน สิ่งนั้นก็คือดวงตาค่ะ ดวงตาน่ะ เวลาเราวาดผู้ชายก็คือวาดให้ดูคมลีเห็นในตาไม่เต็มดวงเนาะ ส่วนผู้หญิงก็คือวาดให้กลมโต วาดน้องเค้กก็คือเอามาผสมรวมกันค่ะ คือขอบตาคมนะ แต่ว่าในตากลมเห็นในตาเป็นวงกลมเต็มดวงเงี้ย แต่ขนตาก็ไม่ต้องวาดให้เยอะยาวงอนฟุงฟิงเท่าตอนวาดผู้หญิงค่ะ แค่เท่านี้ก็ดูรู้แล้วว่าเนี่ยคือดวงตาของน้องเคะที่เราเห็นกันบ่อยๆเนาะ ชาวเบเทอร์มีน้องเคะในอุดมคติแบบไหนกันบ้างคะ เมื่อก่อนนิ้งชอบสายหวานนุ่มนิ่มน่ารัก หรือว่าโทนเรื่องแนว feeling good แต่ตั้งแต่มาเจอเรื่อง Under the Green Light ไปลองชิมเค้กกล้ามมาแล้วก็คือแบบดีไม่ไหว มันจี้ มันกล้าวใจเนาะ แถมแนวดราม่าขมแต่ไม่คายก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่ความจริงก็คืออ่านทุกแนวค่ะ ใครมีเรื่องไหนสนุกสนุกปามาในคอมเมนต์ได้นะคะ ได้ทางนิยายมังงะมันฮวาเลย แล้วก็ใครชอบคลิปสอนวาดน้องเคะสายนุบนิบแบบนี้ ก็เม้นอีโมจิสตรอเบอรี่ให้นิ้งหน่อย ถ้ามีคนชอบเยอะพี่เมะก็จะตามมาแน่นอนค่ะ เม้นไว้เลยว่าอยากได้พี่เมะสายไหน เราจะแยกสไตล์ลายเส้นภาพวาดแนวอื่นๆกับลายเส้นสไตล์อนิเมะได้ยังไง เหมือนจะอยู่ที่ฝีมือหรือสไตล์นักวาดด้วย แต่มันก็มีบางอย่างที่แบบถ้ามีเจ้าสิ่งนี้แบบนี้ก็จะทำให้ภาพที่เราวาดเนี่ยดูอนิเมะขึ้นมาทันทีเลย นั่นก็คือลักษณะบรัชที่ใช้นั่นเองค่ะ คือดูจากมังงะอนิเมะหลายๆเรื่อง พวกลายเส้นน่ะเขาจะมีลักษณะเป็นเส้นคมๆเท่ากันเกือบทั้งเส้นเลย ไม่ได้มีแรงกดที่มันมากมายนะ ในความคิดส่วนตัวของนิ้งนะ คิดว่าในยุคก่อนที่จะมีดิจิตอลเนี่ยเขาใช้ G-Pen ตัดเส้นกันค่ะ แล้วเส้นจากอุปกรณ์พวกนั้นน่ะมันเป็นเส้นที่บางและคม แล้วอย่างที่รู้อนิเมะมังงะญี่ปุ่นคือหลากหลายและนิยมในบ้านเรามาก เราก็เลยจะเห็นลายเส้นที่วาดด้วย G-Pen พวกนี้บ่อย มันก็เลยเกิดเป็นภาพจำเป็นอัตลักษณ์ลักษณะ texture ว่าเส้นพวกนี้แหละคือสไตล์มังงะอนิเมะญี่ปุ่นค่ะ เพราะงั้นนะ ถ้าอยากให้เป็นสไตล์อนิเมะก็ใช้บัตร G-Pen มาตัดเส้นไปเลยค่ะ แล้วค่อยเพิ่มความมีมิติด้วยการย้ำเส้นตามมุมแบบไหนเอา เท่านี้เราก็จะได้น้องเคะน่ารักนุบนิบสไตล์อนิเมะมาแล้ว ว้าว ชาวเบเทอร์ลองเอาสาม trick หลักๆตามคลิปนี้ไปลองวาดดูนะ ได้น้องเคะออกมาถูกใจยังไงก็เอามาอวดกันได้เลยค่ะ ระหว่างรอคลิปครูเนยเกี่ยวกับการวาดคลิปหน้าก็ดู playlist ที่ขึ้นภาพได้เลยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย